สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พบกับช่องเก๋ Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูไก่ทอดราดพริกแกงนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ โรยด้วยกระเทียมทอดนะคะ กระเทียมทอดกรอบ อร่อยค่ะ เค็มๆ เผ็ดๆ แล้วก็จะมีรสหวานนิดนึงนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาเข้าครัวกันนะคะ เตรียมวัตถุดิบกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ไก่ 3 แปะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไก่เป็นตัวนี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วของที่เราเตรียมไว้ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีนิดเดียวเองนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะขอ เอาส้อมนะคะ มาจิ้มเนื้อไก่นะคะ เพื่อให้เดี๋ยวเวลาเราโรยเกลือนะคะ มันจะเข้าไปในเนื้อนะคะ นี่นะคะ จิ้มไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ย เกลือเนี่ยมันจะทำให้ไก่กรอบนุ่มนะคะ นี่นะคะ โรยไม่เยอะนะคะ แล้วก็ขยำขยำให้เนื้อ น้ำเกลือ ให้เกลือมันเข้าไปในเนื้อนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โรยทั้งสองด้านนะคะ ไม่เยอะนะคะ นิดหน่อยเองค่ะ พอให้มีรสเค็มๆ ปะแล่มปะแล่มนะคะ แล้วก็จะทำให้ไก่กรอบด้วยนะคะ ตอนเราทอดเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็จะขอพักไก่ไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาปอกกระเทียมกันนะคะ นี่นะคะ กระเทียมปอกเสร็จแล้ว เราก็จะหั่นเป็น เสี้ยวๆประมาณนี้นะคะ ซอยให้มันเท่าๆกันนะคะ เวลาทอดเนี่ย มันความกรอบมันจะเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดนะคะ ซอย เล็กๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เตรียมของเสร็จแล้ว เราก็จะมาทอดกระเทียมกันก่อนนะคะ กระเทียมที่เราเจียวไว้ ไอ้ที่เราหั่นไว้เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ทอดให้กรอบนะคะ พอได้ที่เหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะโรยเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อให้กระเทียม ที่เราทอดเนี่ยมันกรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักออกพักไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆ เอาไว้โรยหน้าตอนเราทำ พริกแกงราดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทอดไก่นะคะ เอาน้ำมันที่เจียวกระเทียมเมื่อกี้นะคะ ทอดไก่นะคะ แล้วก็เอาน้ำมันราดหนังไก่นะคะ เพื่อให้เพิ่มความกรอบนะคะ นี่นะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ดูนะคะ แล้วก็ไปทำกินกันได้นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะขอทอดไก่ก่อนนะคะ ให้มันเหลืองกรอบนะคะ นี่นะคะ ไก่ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะตักใส่จานพักไว้นะคะ อุ๊ย หลุดมือ นี่นะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาผัดพริกกันนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ผัดพริกจนหอมได้ที่แล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติม อะไรนะ <laughs> น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ รสชาติน่าจะโอเคแล้วล่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบ เขาเรียกอะไร ใบมะกรูดซอยที่เราซอยไว้เนี่ยนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันให้กับน้ำพริกของเรานะคะ หอมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะราดนะคะ ราดไก่ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ราดไปบนชิ้นไก่นะคะ ให้ทั่วนะคะ บางคนก็จะชอบให้มันเป็นน้ำนิดนึงนะคะ ก็ได้นะคะ แต่อันนี้น้ำมันแห้งไปนิดนึงก็น่าจะโอเคประมาณนี้ ไม่ต้องน้ำเยอะก็ได้ค่ะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ ไก่ทอดแล้วก็ราดพริกแกงนะคะ โรยด้วยกระเทียมทอดกรอบนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ ใครสนใจก็ไปทำกินกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเก๋ Channel นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกันนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ตั้งโต๊ะรอเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ มาทานข้าวกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเก๋ Channel นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่คอยติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ชมกันจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจนะคะ กันเสมอมานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ